เฮ้ยเชี่ยมันทุบอ่ะ
กด C
เพื่อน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 
อ๋ออะไรอะอะไรอะ
ช่วยกันตีช่วยกันตีช่วยกันตีไป
เอาก็ตียังไงตียังไงเดี๋ยวขวานกูหาย
มึงกดหนึ่งก่อนมึงกดหนึ่งแล้วมึงค่อยตี
อ๋อ
นั่นก็ดีไหม
ก็อีเหี้ยเลย
นี่ไง
นั่งได้อะ
หันหลังมาดิหันหลังมา เนี่ยนั่งเก้าอี้ปะ
ไหนอะ
กลัวมาให้กลัวมาให้
ฮะทำไมกูไม่เห็นอะ อ๋อนี่ไงมึงมาละ ภาพมันปรับสวยได้แค่นี้วะ
กูมันได้อีกได้อีกกูได้อีก
โอ้ texture quality แม่งเต็มแล้วอะไอ้เชี่ย นี่ปล้นของชาวบ้าน นี่
เครื่องกูรับไหววะ
โอ้เอาอะไรมารับไม่ไหววะเกมเมื่อกี่ปีที่แล้ววะไอ้สัตว์
99
ไอ้สัตว์แล้วมาตัดต้นเดียวกันกับกูทำเหี้ยเลย
เพื่อนตัดไง ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหล ไม่ได้อ่ะมันมีวิทยุด้วย ฮัลโหล
เดี๋ยวทำไมเสียงมึงเอ็กโคอะเพื่อน
มันเป็นไอ้นี่ไงไอ้นี่ไงไอ้ อะไรวะ ไอ้นี่ไอ้วิทยุ
อ๋อ
เพื่อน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 นี่เพื่อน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 นี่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 
ทำไมอะ
เพื่อนนี่
มีกูก็ได้ Hunting Shelter เดี๋ยวกูทำแคมป์ไฟให้แล้วกันนะ หินหาจากไหนวะอ๋อหินเก็บเอาได้นี่วะ สี่ เออกูตีแมงมุมตายด้วยวะ
มันหิวอ่ะมันหิวมันหิวมันหิวอ่ะ
หิวมึงกดไอมึงกดไอกดไอแล้วแดก snack
ไม่มี
ฮะ
ไม่มีกูไม่ได้เก็บไง
เอา
อยู่ในตัวมึงขอทิ้งให้หน่อยได้ไหมล่ะ
โอเคโอเคโอเคอย่าตีเพื่อนอย่าตีอย่าตีอย่าตี
เอามันเสียเลยเหรอ
กด Q ป่ะเนี่ย มันทิ้งยังไงอะ
แล้วกดคิวกัน คลิกขวากัน
คลิกขวาไม่ได้อะไอ้เหี้ยไม่เหมือน Minecraft เลยอะ มันทำลายเก้าอี้ได้ป่ะเนี่ยขวางทางชิบหายเลย
ครบแล้วเพื่อนครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เออแล้วก็น่าจะปล่อยไว้อย่างนั้นป่ะ เดี๋ยวก็จะมี
ไม่มันกด C ไปต้องกด C ไอ้เชี่ยมันทุบอ่ะ
กด C
เพื่อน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 
อ๋ออะไรอะอะไรอะอะไรอะ
ไม่รู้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  ช่วยกันตีช่วยกันตีช่วยกันตีไป
เอาเพราะตียังไงตียังไงเดี๋ยวขวานกูหาย
มึงกดหนึ่งก่อนมึงกดหนึ่งแล้วมึงค่อยตี
อ๋อโอเค
เออ กดที่ขวากันที่ขวากันที่ขวากัน
อะไร อะ
มึงตีกู
ขอโทษ
เอาดิเอาดิเอาดิ
แล้วทำไมมันตีเต็มวะ
ไอ้เพื่อนจะตายแล้วไอ้ชิ้นจะตายแล้วไอ้ชิ้นจะตายแล้ว
ตายดิเออตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอาฆ่ากันเอง ฆ่ากันเองเฉย
เรียบร้อย
แตกไปเลย
เนี่ย
มาดิน้อง
น่ากลัวว่ะไอ้เหี้ยแต่ละตัวเนี่ย
เพื่อนจะตายเพื่อนเพื่อนกูจะตายเพื่อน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 ช่วยหน่อยช่วยหน่อยไอ้เชี่ยนั่นไอ้เชี่ยตัวกู
เรามา นี่อ่ะ นี่เนี่ย เออตายสักทีเหี้ย เพื่อนเพื่อนขวาขวาสองขวาสองขวาสอง
ยากแม่
เฮ้ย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 
โดนไฟจะตายเลยเหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันปีนต้นไม้ไปละ
โอ้โอ้โอ้ กูตายเพื่อน
อ้าว โอเค
อ้าวโดนไฟคลอกตายไม่ใช่อะไรหรอก
โอเค
โอ้ยโดนไฟตายอะไรกูเดินติดไงไม่ใช่อะไรหรอก กลับมาใหม่แล้วเว้ยกลับมาแล้ว
อ่ะกูว่ากูตายว่ะ ไอ้เครียดหน้า
เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัว
ตัวเดียวตัวเดียวตัวผู้หญิงกูฆ่าไปละเดี๋ยวตัวผู้ชาย
มาดิน้องมาดิน้อง
โอ้โห โอ้โห
วิ่งมาดิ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  มาดิมาดิ มาดิ มาดิมาดิมาดิ อุ้ยเหี้ย
โอเคเลือดกูเริ่มกลับมาแต่ ได้แต่กระดูกไม่ได้เนื้อ What the fuck
เพื่อนเพื่อนเพื่อนดูดิ พี่กันขนย้ายมาแบบขั้นสุดยอดเลย
ไหนอะ
ในว่ามันเกิดกูก็ถืออย่างเงี้ยแหละ
ฉลาดดีว่ะไอ้เหี้ย อ๋อเพื่อนเพื่อนไอที่กูสร้างอะอันเนี้ยอันนี้แหละที่นอนเว้ยมันเขียนว่า
เยอะไง
hunting shelter กูเนอะแบบเอาไปจับสัตว์อะ
เอาเหรอยังมืดแล้วชิบหายเลย
เรามีกองไฟนะเว้ยกลัวแหละ
แต่มันบรรยากาศสวยมากเลยว่ะภาพสวยสัส
สวยเหรอวะ
เออกูว่าสวยนะของกูสวยอ่ะ
หรอ
เออ กูมืดมากเลยอะ
เรือคลินิกสามอัน มัน
นี่ไงพี่เพื่อนเพื่อนนี่ไงวิธีการขนไม้ขนหินแบบ
<laughs>
เนี่ยได้ละ
โอเคปะคนละคนละอันกัน
ไปนอนนอนนอน
เอา
เอ้า คืออะไร
มันเหมือนเป็นที่
มาเอาที่เซฟ
save หรอหรือว่ามันต้องรอไอ้หรือว่าต้องรอไอ้รูปดวงจันทร์เต็มก่อนอะถึงค่อยนอนได้อะ
ไม่ใช่ที่นอน กูว่าใช่
โอเค กูมากดเซตที่เตียงเพื่อนนอนกันเถอะ
อะไร
นี่ไงนอนไง
นอนได้สองครั้งเลย
เออวะ น่าจะต้องสร้างอันใหม่ถ้าจะนอนอีกอะ
ใช่ไหม136อัน ไม่เจ้า เพื่อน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 นั่งเก้าอี้ไหม เพื่อน
ฮะ
นั่งเก้าอี้ไหม
ก็อีเหี้ยเลย
นี่ไง
นั่งได้อะ
หันหลังมาดิหันหลังมา เนี่ยนั่งเก้าอี้ปะ
ไหนอะ
กลัวมาให้กลัวมาให้
ฮะทำไมกูไม่เห็นอะ
เนี่ยกู นี่กูอยู่เก้าอี้จริงๆนะเว้ย เนี่ยเก้าอี้
แต่ในจอกูไม่เห็นอะไรเลยอะ
อ๋อไม่รู้แล้ว
ปึ้ง
กูหิวแบบหิวรัวๆเลย
กูหิวมากอะหิวทั้งน้ำทั้งอาหารเลยเนี่ย
คนเหรอคนป่าคนป่ามา
โอเค
เพื่อนเอาไปกันเนี่ย
กูขอให้มาแค่ตัวเดียวแล้วกันนะ
ให้เห็นนั่นหรือเปล่า สองตัว
กูโดนตีสองทีตายนะเพื่อน
ถ้าเจอ ถ้าเจอเนี่ยดวงแหวนถ้าอยู่คนเดียวให้ หนีใช่ไหมเรามีสองคนไม่ฉะนั้นเราต้องหลบเขาข้างหลัง
เอาดิ
แต่เขาวิชานินจาเจอกูเจอกูมึงไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนไอ้เหี้ยวิ่งไม่ได้เหตุหมด
เฮ้ยหน้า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  เป็นเหี้ยอะไร นี่แหละ ไม่จะตายจะตายละ โอเคตายหนึ่ง เหลือตัว
อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง มานี่มานี่มานี่
เชี่ยมันจะวิ่งมาเอากู
มันแดกเพื่อนตัวเองไอ้สัส
นี่แหละ นี่แหละ
ลุมหน้าลุมหลังโคตรเหี้ยเลย
มึงกล้านะมึงกล้าไอ้เหี้ย
ลุม ลุมยิ่งแบบ
เถื่อนชิบหายเลยไอ้เหี้ย
มึงจะอุ้มศพไปไหนแม่
เอาไปปิ้ง
เดี๋ยว
เอาไปปิ้งไงเพื่อน
เอาเหี้ยเลยเหรอ
เพื่อนกูขอโทษ
อะไร
กูเผลอทำแคมป์ไฟพัง กูรู้สึกว่าอยากได้บ้านที่มันทำเลดีกว่านี้วะ
ย้ายบ้านเหรอ
แต่เราสร้างมาแล้วอะ อยากได้บ้านที่มันใกล้น้ำอะ
นี่น้ำไม่ใกล้มึงเลย
ไม่ไอ้น้ำที่มันมีปลาเนี่ย
ทำไมอะออกจากทางเหรอ
คือจะได้แดกปลาได้ไงอยู่ตรงนี้คือแบบไม่ได้เหี้ยอะไรเลย น้ำก็ไม่ได้แดกข้าวก็ไม่ได้กินตอนนี้คือแบบ
เอาเพื่อนแล้วมันหายไปหมดเลย
อะไรอะ
มันหายไปหมดเลย
อ้าวทำไมอะ อะ
ไม่รู้ เออกูเลือกคนเลือก มันหายหมดเลย
ใช่ มันไม่ได้ของ
ไม่ดรอปให้กูเลย
ไม่ได้ของกลับมาเลยอะ
อ๋อโอเคงั้นหาที่ใหม่ไป
งั้นกูขอฆ่าตัวตายก่อนได้ปะ
ทำไม
คือ เลือดกับ stamina กูไม่ไหวอะ
เดี๋ยวกูผสมให้ก็ได้ถ้าอยากตายอ่ะ
มาเพื่อนมา เออ อีกทีนึงทีนึง อีกทีนึงสุดท้าย ไม่ดีอีกที
ไม่ตาย
เดี๋ยวดิ แอะ
กูจะรูดของ
แล้วทำไมไม่ตายอ่ะ นั่นแหละกูโดนมึงฆ่านะเว้ยแต่ฉากตายอ่ะแม่งขึ้นว่าซอมบี้แดกกูไม่ใช่คนป่าแดกกูตาย ไปกัน ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ย คือแล้วก็แบบวิ่งไงข้างหน้าเราเลยเนี่ย แต่แม่งหนาว
เฮ้ยมีเรือ
หนาวมากเลยนะตรงเนี้ย
นี่มีเรืออับปางด้วย
ไปปล้นปะ
เอาดิ ก่อนนั้นมึงสร้างที่พักก่อน
เฮ้ยมีกระเป๋าด้วยกระเป๋าเยอะมากเลย
แคมป์ไฟก่อนก็ได้
อ๋อฉลามฆ่าได้ปะ เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อนดูนี่ดูนี่
นี่
<laughs> ทำไมอ่ะ
ใต้น้ำเรือมากเลย
กูขอ สร้างที่ดักกระต่ายไว้แถวนี้ก่อน เผื่อจะได้แดกอะไรสักอย่าง
ถือไม่ถือหัวเต่าแบบกำหัวเต่า
ไหนนะ
ไม่ถือแบบกำหัวเต่า เนี่ย
โอเค <laughs> แล้วเต่าอ้าปากอยู่ได้นะไอ้เหี้ยแล้วบนเรือของกินเยอะปะ
ไม่มีเหี้ยเลยเลย ขุดศพ
โหเพื่อนเกมสมจริงชิบหายเลยอะ
เดี๋ยว
ตอนกูเหนื่อยแม่งก็ไม่ยอมแบบขวานไม่แบบจับด้ามขวานไม่มีแรงอะ เอาอะไรเดี๋ยว standing ไฟบอนไฟไฟบอนไฟแล้วกัน อันเนี้ยเพื่อนนะช่วยกันช่วยกัน
เพื่อนมึงเหลืออีกนานไหม ขอ save ก่อนได้ไหม
อะไรนะ
ขอ save ก่อนได้ไหม
เอาดิ
ไม่ทันละกูตาย ตายต่อหน้ามึงเลย
เอา เดี๋ยวนะ เอาไปเพื่อน
นะ
มอบชีวิตใหม่กูเป็นเทพเจ้ามอบชีวิตใหม่ได้
คืออะไร ทำได้ไงวะ เดี๋ยวไฟไม่ติด
เอ้า ไอ้เหี้ยเพื่อน
กดผิดเหรอ
เออ
โอ้แตกหมดเลย จบแล้ว
เออ เพื่อนทำไงดีอ่ะอุตส่าห์สร้างตั้งนานอ่ะ อ่ะคนป่ามา
พี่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 คนป่ากูคนป่ากู
มากลับมากลับมาตรงนี้กลับมาข้างหน้าข้างหน้า
กำลังไปกำลังไป เนี่ยมาละ กูเชื่อมันมีหลายตัว เฮ้ยตอนจะตายนี่ก็เป็น night vision นะเว้ยมองเห็นหมดเลยว่ะ เฮ้ยตอนจะตายก็ดีเหมือนกันนะ
เออ เอา
กูได้นก
เอา โอเคคนป่าตายหนึ่ง
โอเคมาแล้ว
นี่แหละ
ที่
นี่แหละนี่แหละ
มันเทปมัน save ทับไปเฉยมันไม่ใช่ไปเพื่อ save ทับไปเฉย น่ากลัวชิบหายเลยตอนเนี้ย
โอ้เสบียงกูหมดแล้ว อ๋อไอ้ที่ยังเหลืออีกตัว
มันมีสองตัวเพื่อน
อ่ะแต่กูฆ่าไปสองตัวแล้วนะ
เออน่าจะมีอีกตัวแหละ
โอเคปะนอนกัน เออ